คิดวิเคราะห์นะครับผมว่า
อืม
คิงเอื้อเข้าไปในเน็ตเจมหรือว่าเน็ตเจมเข้าไปในคิงเอื้อ
อ่า
ดูระวังดูปากสั่น
love scene แต่ละครั้งอ่ะเราก็แบบมีความสำคัญที่หลายหลายหลายระดับอะไรอย่างนี้ดีกว่าใช่ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มายา ชาแนลครับ
อืมวันนี้ดูแบบมีความตื่นเต้นกันแบบว่านี่มากเลยเนาะ
มากๆเลยครับ
มากเลยเนาะ
ใช่ครับผมเพราะว่าจริงๆตื่นเต้นเพราะว่าคือจริงๆตื่นเต้นตั้งแต่ตัวอย่างแหละ
อืมอืม อ่า
แล้วก็ feedback ก็ดีมากต้องขอบคุณพี่ๆแฟนคลับด้วยนะครับผมเพราะว่าคือ feedback ดีเจ็ดแสนกว่าๆแล้ว
ใช่
อืม
ใช่ครับผมแล้วก็งานวันนี้ก็คือตื่นเต้นยิ่งกว่าเพราะว่า
ครับ
อืม
เราแล้วก็พี่ๆทุกคนจะได้ดู อี พี หนึ่งด้วยกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ครับผม
อืมเหมือนมันจะมาพร้อมความกดดันเหมือนกันเนาะที่แบบลมพยาฝากอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ๋อจริงๆตอนแรกก็มีความกดดันเหมือนกันครับแต่
อืม
อืมอืม
แบบพอเราได้เห็นแบบ teaser แล้วเราก็
อืม
รู้สึกสบายใจมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับผม
อืม
แล้วก็ตอนเนี้ยไม่มีความกดดันเลยมีแต่ความตื่นเต้นอย่างเดียว
อ่า
อืม
ว่าแบบเราจะได้ดู อี พี แรกแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ครับผม
อืมอืม
ก็อยากจะบอกว่า welcome to my office our office นะครับผม
อื ม
Yes sir
ใช่ครับก็หวังว่าทุกคนจะสนุกไปกับออฟฟิศของพวกเราจะ บอก
Yes sir
จะบอกได้เลยครับผมว่ามีหลายอารมณ์แน่นอนครับผมรักเศร้าโกรธหลงสารพัด
อืม พอแล้วพอแล้ว
เอ้ยทำไมอ่ะทำไมทำไมทำไมอ่ะเออ
ทำไมมันเป็นแค่ keyword เองคุณ keyword เอง
คุณกลัวเขาหลุดอะไร
เออ
โอ้ยพี่
นี่คือถ้าถ้าแต่ถ้าแต่ละ
<laughs> พี่ไม่เคยดูสัมภาษณ์ของพวกผมใช่ไหม
ไม่ ไม่แต่ถ้าถ้าแต่ละ channel ปะปะติดปะต่อกันก็คือจบเรื่องแล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
อยากให้นิยามความเป็นออฟฟิศของเราเมื่อกี้เราเอออยากให้ติดตามในออฟฟิศนี้มันแบบอลเวงแค่ไหนยังไง
อืม โอ้โห
โอ้โห
จะบอกว่าหลายรสชาติ
ทุกคนจะได้เห็นแน่ๆใน
อืม
อี พีหนึ่ง
อืม
อืม
ใช่คือตัวเอื้อจะพูดเองเลยทุกคนต้องรอติดตาม
อ่ะ อ่า
จริง
เฮ้ยเขามาพูดให้ผมฟังด้วยนะ
ๆฮะ ใครนะ
คุณไง
อ่า
แต่จะบอกว่ารับรอง
พูดว่า
อืม
ซีนเนี้ยคือแบบ
อืม
<laughs>
คือในออฟฟิศอะเหรอคะ
อ่าเดี๋ยวติดตามดีกว่าครับผมซีนในวันนี้การ
ซีในวันนี้ในวันนี้
วันนี้อืมถ้ายกให้ใครเป็นตัวตึงในออฟฟิศนี้
ซีนวันนี้นะครับ
ถ้าตัวตึงเหรอ
อืม
เอ่อโอ้ยพูดไปเดี๋ยวก็ spoil อีกตัวตึงแน่นจริงๆดูแต่ตัวอย่างก็รู้แล้วว่าใครเป็นตัวตึง
ใช่เราขอพูดแค่นี้ละ
อ๋อ
ขนาดนี้แล้ว
อืม
ไม่พูดแล้วดีกว่าครับผม
เออ
เดี๋ยวโดนแมวดุแล้ว
ตัวตึง
อืม
ครับ
มาถึงวันนี้ทุกคนสองคนยังยืนยันว่าแบบแต่ละคนคือแบบ character คือหลุดออกมาจากแบบทั้งนิยายทั้งซีรีส์เลยอย่างนี้เนาะ
จริงๆก็อยากให้ทุกคนได้ดูแล้วกันว่ามันหลุดจริงหลุดเข้าเหมือนกับพวกเราหลุดเข้าไปหรือว่าเขาหลุด
อืม
เรา
หามาหรือว่าตอนนี้คือ
ใช่ หรือว่าเราจะหลุดเอง
ใช่
อืมอืม
คือต้องทุกคนต้องช่วยกัน คิดวิเคราะห์นะครับผมว่า
อืม
คิงเอื้อเข้าไปในเน็ตเจมหรือว่าเน็ตเจมเข้าไปในคิงเอื้อ
อ่า
อันทางการไปปะ
<laughs> ทางการทางการ
ไม่รู้จะใช้คำพูดอะไรครับผม
เออทุกคนต้องทำการวิจัย
ใช่วิจนี่หนักเลยพี่ <laughs> วิจัยแล้วครับล่าสุดครับผมก็ต้องลองดูครับผม
เออ อืมถ้าถามเเองแล้ววันเนี้ยมันเปอร์เซ็นต์มันเพิ่มมากขึ้นไหมสำหรับเราที่แบบความเหมือนความต่างอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ
พอแบบมันเสร็จสมบูรณ์ออกมาเป็นซีรีส์แล้วอะไรเงี้ย
ก็ตอนที่อ่านบทเนี้ย
อืม
คือเรารู้สึกว่าเหมือนกับเราแบบแทบจะทุกๆอย่างเลยแบบไม่
อืม
อืม
ว่าจะเป็นแบบการกินหรือว่าเรื่องอาหารหรือว่าเรื่องแบบนิสัยอุปลักษณ์แบบนิสัยบ้างเรื่องกายภาพด้วยอะไร
อืมใช่
อืมอืม
เงี้ย เราก็รู้สึกว่ามันเหมือนค่อนข้างมากเลยอะไรเงี้ย
ใช่ครับของเรายิ่งดูตัวอย่างยิ่งเหมือนครับ
อืม
ใช่ ครับสนุก
อย่างพูดแบบในแง่แบบกายภาพที่บอกอะ
ดูระวังดูปากสั่น
ไม่พูดแล้วคุณพูดดีกว่าอ่าอ่า
เออ
ก็
อะไรนะครับคำถามว่า
ก็นั่นแหละครับไม่ไม่แบบว่าเขาถามว่าแบบมันเหมือนยังยังไงบ้าง
อ่า
เออ
ซึ่งเจก็พูดไปไปหมดแล้วมันก็
อืม สงสัยเดี๋ยวเหลืออีกอย่างหนึ่ง
เออ
เอ้ยแต่ไม่อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไว้รอรอรอตอนที่ดู
อ่ะอืมอืม
อี พี สุดท้ายผมค่อยพูดแล้วกันนะครับ
อ่า
<laughs> เออ
โอ้ยขำอะ ครับผม
อืมอย่างซีนที่แบบอ่าสวยงามมากๆอย่างอย่างซีนแบบว่า love scene บนเตียงอะไรอยากรู้ว่าตอนถ่ายทำอ่ะมันยากหรือมันแบบอะไรแค่ไหนสำหรับเราทั้งคู่
อืม
อ๋อก็ ยากครับเอาจริงๆ
อืม
อืม
คือต่อให้แบบถ่ายไปครั้งหนึ่งแล้วแล้วมีครั้งสองก็ยังยากเหมือนเดิมเพราะว่ามันจะมีเหตุผลแล้วก็แบบทุกๆอย่างที่จะ support การกระทำนั้นเพิ่มมากขึ้นอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องถ่ายทอดยังไงให้แบบมันไม่ได้เป็นแค่ love scene
ใช่
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่แล้วก็คือเสน่ห์ของ
อืม
<laughs> เสน่ห์ของใน love scene มันก็คือเหมือนกับคือ love scene แต่ละครั้งอ่ะเราก็แบบมีความสำคัญที่หลายหลายหลายระดับอะไรอย่างนี้ดีกว่าใช่ครับผมก็อยากให้ทุกคนได้สังเกตนะครับผมว่า
อืมอืม อืม
เออระดับไหนเป็นยังไงอย่างนี้ครับผม
อืม
มีสายตาจากคนนี้มองว่าแบบ
เอออยากต้องว่าจะหลุดไหม
จะหลุดไหมจะหลุดไหมอะไรอย่าง
อ่
เออ
เงี้ย
มันเพิ่มไปถึงระดับไหนดีวะ
า ต้องรอติดตามนะครับ
ถ้า peak ที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
นี่คือพี่เขาหลอกถามแล้วตอนเนี้ย
ใช่เขาลองถามแล้วพี่เขายิงคุณอย่างเดียวเลย
ใช่ยิงคนอย่างเดียวมองผมอย่างเดียวให้ผมพูด
แล้วคุณก็ปากปากสั่นตอนที่พี่พูด
ไม่ เออปาสัน ไม่แต่จะบอกว่าให้ติดตามดีกว่าครับผมเพราะว่าจริงๆก็จะบอกว่า มันก็มีความสัมพันธ์ที่ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่
อืมอืม
ใช่
ใช่
อืมเหมือนแบบหลายคนแบบว่าโฟกัสเรื่องแบบ love scene เยอะอะไรเงี้ย
อืม
ใช่ครับ
เราแบบว่าอยากให้แบบแฟนๆแบบว่าดูส่วนไหนหรือแบบว่าเอออะไรเป็นพิเศษไหม
อ๋อ คือผมอะไม่อยากแบบให้ทุกคนแบบโฟกัสแค่ฉาก
อืม
love scene
อืม
อืม
แต่ถึงแม้ว่าแบบ หัวเรื่องมันจะขึ้นว่า best friend อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบทุกๆอย่างก็นั่นแหละครับผมคนเราจะทำอะไรมันจะมีเหตุผลเสมอก็
อ่าอ่า อืม อืม
อยากให้ทุกคนแบบเข้าใจเหตุผลของการกระทำนั้น
อืม ครับ
จริงๆมันไม่ได้มีแค่ part แบบว่า part love scene อย่างเดียวที่ทุกคนจับตามองก็เท่าที่ไปอ่าน
อืม
feedback มามันก็จะมีแบบ part ของครอบครัว
อืม
part ของความสัมพันธ์ part ของการใช้ชีวิตในออฟฟิศด้วย
มันเหมือนกับการที่เหมือนกับแสดงอ่าประเด็นสังคมทาง
อืมอืม
อ่าถูกต้อง
สังคมใช่ครับผมว่าเออ
ความหลากหลายทางความรักมากกว่า
ใช่ความหลากหลายทางความรักหรือแม้กระทั่งการกระทำของบางคนใช่ครับผมว่าเหมือนกับผมมั่นใจว่าทุกคนน่าจะเจอในชีวิตจริงแล้วมันทำให้ทุกคนได้อินด้วยว่าแบบเอ้ยเราก็เจอนะหรือว่าเรามีเพื่อนแบบไอ้เจดเราก็มีนะหรือว่าเรามีคนรักแบบเอื้อเราก็มีนะห
อืม อืม อ่า
รือมีความรักแบบคิงก็มี
อ๋อโอเคครับ
ใช่ครับ
อืมเอาสุดท้ายอยากรู้สองคนเป็น best friend กันยังไงบ้าง
เป็น best friend
best
best
B E S
friend
best
T อ๋อเป็น best friend
เพื่อนเออ best
ก็แบบว่าด้วยการที่แบบว่าเราทำงานด้วยกันมานานอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราจะเจอปัญหาทุกๆอย่างมันจะทำให้เราสนิทกันมากขึ้นเมื่อเวลาเราเจอแบบอุปสรรคหรือว่าเจอปัญหาอะไรอย่างเงี้ยครับมัน
อืม อืม ครับผม
อืม
ก็เป็น partner พี่เนทก็เป็นทั้งพี่เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งคนรู้ใจ
อืม
อืม
แบบว่าแบบรู้ว่าเราชอบอะไรหรือว่าไม่ไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อืม
ใช่ส่วนนี้ก็คือเหมือนกับด้วยความที่เราสนิทกันมากขึ้นแล้วก็คือคือเหมือนกับเราก็เอ่อได้เจอกันทุกเหมือนกับบ่อยเนาะแล้วก็ทำงานด้วยกันเจอเวลาเจอปัญหาเราก็เหมือนกับจะมานั่งคุยกันว่าเราควรทำยังไงหรือว่าเอ่ออันไหนที่เราไม่ชอบหรือชอบแล้วก็มาเคลียร์มาคุยกันมันทำให้เราสองคนได้เหมือนกับเออเปิดใจแล้วก็สนิทกันมากขึ้นครับผมใช่ครับ
อืมอืมอืม ยกให้เป็น best friend ของกันและกันที่สุดเลยไหมตอนนี้
ถ้าถ้าจริงถ้าพูดตรงๆก็ในดูนี้ก็น่าจะน่าจะสนิทเหมือนกับเขาเรียกอะไรเหมือนกับได้ทำงานด้วยกันมากที่สุดแล้วก็
อืม
มีปัญหาก็พูดคุยเหมือนกันครับผม
อ่านะโอเคงั้นฝากซีรีส์แล้วกันครับ
ครับผมขอฝากอย่าเล่นกับอนลด้วยนะครับผมฉายตอนแรกครับผมวันที่สิบแปดคือวันเสาร์นี้
ครับ ใช่ครับผม
ครับผมทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับเวลาสี่ทุ่มสี่สิบครับ
ครับผมแล้วก็ rerun ได้ทาง Mandee Channel นะครับผมห้าทุ่มสี่สิบห้าครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับ uncut ได้ที่ไอชีอีนะครับผมห้าทุ่มสี่สิบห้าเหมือนกันครับผมอย่าลืมนะครับ
ไอชีอี ห้าทุ่มสี่สิบห้าเหมือนกันครับ ขอฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราชาวออฟฟิศทุกคนด้วยนะครับ
ใช่ครับผม